เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ skate park ระยองนะครับผม ก็นี่คือบรรยากาศ park ของ เอาไม่ใช่ระยองเหรอ
ใช่
ที่ไหนอะ
ชักพง
ชักพง ชักกระพงป่ะ
ชักกระพง
ชากระพง เย่เย่ใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่ skate park ชากระพงนะครับผม ที่เลยระยองมาหน่อยนึง นั่นแหละ
คนที่ไหนคนที่ไหน
ฮะ
คนที่ไหน
คนที่นี่แหละ
เสียงสำเนียงเราไม่ใช่อะ
เหรอ โอเค ก็นั่นแหละประมาณนั้นครับ นี่คือบรรยากาศ skate park นะครับ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน ไป เข้าทุ่งหญ้า <laughs> ครับ นี่ฝ่าเราจะมาที่นี่ได้นะครับ เพื่อนหนุ่ยก็พาไปหลงเข้าป่ายางป่ามัน
ไม่ได้หลงครับเขาปัก
คือ
GPS ผิด
แบบว่า น้ำมันก็ใกล้จะหมด ปวดขี้ก็ปวดขี้ แล้วก็พามาที่นี่มาถึงก็ ร้อนนะครับ แต่บรรยากาศที่ได้ก็ดีมาก รู้สึกไงบ้างวันนี้
ก็ดีครับผมร้อนครับ ไม่คิดว่าจะร้อนขนาดนี้แต่ก็ยังดีที่เป็นช่วงฤดูธันวาก็หน้าหนาวหน่อยหนึ่งก็เย็นๆแต่ถ้าทางที่ดีที่สุดคือนะครับก็คือต้องเป็นทางลาดยางครับจะดีที่สุด
ใช่ โอเค เราไปคุยเรื่องอื่นดีกว่า เพราะมุกเก่าๆเราก็จะไม่ค่อยเล่นนะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเตะท่าสเก็ตบอร์ดตรงนี้นะครับ เป็นแบงค์นะครับ
นั่นแน่
โอเค เอาละครับ วันนี้เราได้เล่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เล่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนื่องจากอากาศค่อนข้างร้อนนะครับ เรามาถึงนี่ประมาณตอนเที่ยงกับบ่ายโมงนะครับผม ก็ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันครับผม